สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ลอยกระทงผี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วครับ เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทง เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ผมกับแฟนเลิกงานมาตอนหัวค่ำแล้วครับ เลยไม่มีเวลาจะไปเตรียมในการทำกระทง ซึ่งทุกปีนั้นผมก็จะทำกระทงเองกับแฟนครับ แต่เนื่องจากปีนี้ผมไม่ทันจริงๆครับ ติดงานด้วย เราสองคนไม่มีเวลาว่างในการเตรียมกระทงเลย ก็หลังจากที่เลิกงานก็กลับไปที่บ้าน เตรียมตัวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และก็ออกมาที่งานเลยครับ ผมกับแฟนก็ขับรถยนต์ออกมา ในช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มได้แล้ว ตอนมาถึงที่หน้างาน พวกผมนั้นก็ตระเวนหากระทง แต่ผมจะบอกก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความวุ่นวาย ตรงไหนที่มีคนเยอะๆ ผมขอไม่เข้าไปเลยดีกว่าครับ คือผมขี้เกียจรอ ยิ่งคนที่ต่อแถวเยอะๆ ผมยิ่งไม่ชอบเลยครับ ผมก็เลยขับรถตระเวนหาไปเรื่อยๆ และในค่ำคืนนั้น ผมจะบอกเลยว่า เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง พี่น้องที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าคนงานพม่านั่นแหละครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เพราะวันลอยกระทง ก็เหมือนจะเป็นประเพณีบ้านเขาด้วย เขาก็เลยพากันออกมาเต็มถนน มันก็เลยวุ่นวายเข้าไปใหญ่อีกครับ คือตลอดเส้นทางที่ผมขับรถมานั้น ก็มีร้านที่ขายกระทงเรียงรายตลอดเส้นทางเลย แต่ผู้คนก็แออัดกันมาก ส่วนสถานที่ที่ผมจะไปลอยกระทงนั้น มันก็เป็นเหมือนลำคลองแม่น้ำสาธารณะ ที่ทางหน่วยงานเทศบาลเขาจัดเอาไว้ให้ครับ ผมก็มองหาร้านกระทงไปเรื่อยๆ จนผมก็ขับห่างมาจากตัวงานแล้ว ในตอนนั้นร้านกระทงก็ค่อนข้างที่จะห่างๆบางตาแล้วครับ และเส้นทางนี้มันก็เป็นถนนเลียบลำคลองไปเลย คือปกตินั้นผมก็ไม่เคยขับรถเข้ามาลึกขนาดนี้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นทางตัน คือถ้าหากว่าจะเลี้ยวกลับก็ต้องไปวนรถกลับครับ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ทีนี้ผมก็คุยกับแฟนผมว่า พี่ว่าจะลอยกระทงห่างๆจากผู้คนหน่อยนะ พี่ไม่ชอบจริงๆเลยอะ คนวุ่นวายมากตรงนู้นน่ะ ทีนี้แฟนผมก็เลยพูดว่า และเต็งขับรถเข้ามาลึกขนาดนี้แล้ว เราจะไปหาร้านกระทงที่ไหนล่ะ แถวๆนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะ ผมก็เลยตอบไปว่า เออ เดี๋ยวขับเข้าไปอีกหน่อย เดี๋ยวถ้าเจอร้านก็แวะซื้อเลย ตอนนั้นเส้นทางที่ผมขับรถเข้ามานั้น มันค่อนข้างที่จะเงียบ ไม่ค่อยมีรถวิ่งเข้ามาเลยครับ และตรงบริเวณนั้นมันค่อนข้างที่จะมืดๆหน่อย คือไฟข้างทางมันก็มีแหละครับ แต่มันจะอยู่ห่างๆกัน จนกระทั่ง ผมไปเจอร้านกระทงจริงๆครับ ผมมองเห็นในระยะไกลเลย คือตรงนั้นจะมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ทันสังเกตหรอกนะว่ามันจะเป็นต้นอะไร เพราะมันเป็นต้นใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านแบบมันมืดหน่อยตรงนั้น และผมก็เห็นว่ามีร้านขายกระทงเล็กๆตั้งโต๊ะอยู่ ผมก็สังเกตว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เธอแต่งกายด้วยชุดไทย ตอนนั้นผมก็นึกในใจนะ คิดว่า เขาน่าจะแต่งให้เข้ากับเทศกาลแหละมั้ง ประเพณีไทยของเรา ก็เลยแต่งชุดไทยๆ ผมก็เลยหันไปพูดกับแฟนว่า นี่ไงเต็งข้างหน้านี่เลย เดี๋ยวเราแวะซื้อร้านนี้แหละ แถมจอดรถก็สะดวก ผมก็เอารถไปเทียบข้างทาง แล้วก็เดินลงไปกับแฟนสองคน ผมเดินไปถึง ผมก็สังเกตว่าผู้หญิงคนที่ขายนั้น เธออายุก็น่าจะประมาณวัยกลางคน แต่งกายด้วยชุดไทยที่สวยมากๆ ผมก็สังเกตไปที่โต๊ะ ตอนนั้นเหลือเพียงแค่สามกระทงแล้วครับ และมันจะมีกระทงอยู่กระทงหนึ่ง ที่มันจะขนาดใหญ่กว่ากระทงตัวอื่น และก็ดูว่ามันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะสังเกตว่าอีกสองกระทงนั้นมันเหมือนจะไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ผมก็เลยถามเขาไปว่า แม่ค้าครับ ผมขอดูอันนี้หน่อยครับ คือแม่ค้าเขาก้มหน้าก้มตาไม่พูดอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เห็นหน้าตาที่ชัดเจน เพราะมันค่อนข้างที่จะมืดด้วย แม่ค้าเขาก็ยื่นมาให้ผม ผมก็รับมาครับ และผมก็เอามาดูกับแฟน มันก็โอเคดีครับ มันก็สวยอยู่ครับ คือกระทงอันนี้ทำมาจากใบตอง แล้วก็มีพวกดอกไม้ประดับตกแต่งก็สวยงามอยู่ครับ ผมก็เลยถามไปว่า แม่ค้าครับ กระทงอันนี้กี่บาทครับ ทีนี้แม่ค้าคนนั้นก็ตอบกลับมาว่า สิบสาม ตอนนั้นผมได้ยินก็แปลกใจนะครับ ผมก็เลยถามย้ำอีกทีว่า เท่าไหร่นะครับ แม่ค้าเขาก็ตอบมาอีกว่า สิบสาม คือแกตอบแบบน้ำเสียงเรียบๆง่ายๆ ตอนนั้นผมก็ตกใจกับราคามากเลยครับ เพราะมันถูกมากๆ ผมก็เลยคิดว่า แกน่าจะแบบ โละโละให้กับผมแล้วล่ะ ก็เลยขายราคาถูกๆ เพราะตอนนี้แกก็เหลือไม่กี่อันแล้ว ผมก็เลยบอกว่าเอาอันนี้แหละครับ ทีนี้ ผมก็เลยหยิบเงินขึ้นมาแล้วเอาไปวางไว้บนโต๊ะ และก่อนที่ผมจะเดินกลับมาที่รถนั้น ผมได้ยินแม่ค้าพูดตามหลังมาว่า สุขสันต์วันลอยกระทงนะ ตอนนั้นผมก็นึกในใจนะ เออ แม่ค้าคนนี้ ขายถูก และแถมไม่พูดอะไรมากด้วย แถมยังอวยพรเราอีกด้วยนะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็กลับขึ้นรถ แล้วก็ขับรถผ่านต้นไม้ต้นนั้นไป เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกคือผมต้องไปวนรถกลับมา ตอนขากลับนั้นผมก็สังเกตไปที่ต้นไม้ต้นนั้นอีกครั้ง แต่ปรากฏว่า ผมหันไปมอง ผมไม่เจอแผงที่เป็นโต๊ะขายกระทง และไม่เจอแม่ค้าคนนั้นอยู่แล้วครับ ผมเลยแปลกใจ แต่ก็พูดกับแฟนว่า เออ แม่ค้าแกขายไวเนาะ เราแค่ไปวนรถแป๊บเดียว แกขายเสร็จกลับบ้านไปแล้ว ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ ก็ขับรถผ่านมา จนพอผมขับรถมาใกล้จะถึงตัวงานที่เป็นงานลอยกระทงแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปที่ตรงนั้นหรอกครับ เพราะอย่างที่ผมบอก ผมต้องการที่เงียบๆและคนไม่เยอะ ผมก็เลยเอารถเทียบข้างทาง แล้วก็เดินลงไปที่ลำคลองตรงนั้น มันไม่ค่อยจะมีคน มันก็มีอยู่บ้างแหละ มันก็ไม่เยอะ และที่ตรงบริเวณนั้นมันก็เงียบสงบดี จนผมก็ลงไปลอยกระทง อธิษฐาน แล้วก็ปล่อยกระทงลงในแม่น้ำ จังหวะนั้นผมก็อธิษฐานอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างก็ดูโอเคสวยงาม แต่พอเมื่อกระทงลอยไปเหมือนห่างจากตัวผมไป มันก็ไม่ไกลมากนักแหละ ผมก็สังเกตที่กระทงของผมกับแฟนนั่นแหละ มันดูเหี่ยวๆแห้งๆยังไงบอกไม่ถูก มันเหมือนกระทงที่เขาทิ้งไว้นานแล้ว แต่ตอนนั้นผมก็คิดว่าผมอาจจะมองไม่ค่อยชัด เพราะมันค่อนข้างที่จะมืด แล้วมันก็เริ่มลอยเข้าไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำแล้ว จนกระทั่งในคืนนั้น พอผมลอยกระทงกับแฟนเสร็จ ก็กลับมาบ้านเลย ไม่ได้ไปร่วมงานอะไรต่อนะครับ จนพอผมกลับมาถึงบ้าน ตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้วครับ ผมก็เข้านอน ผมกับแฟนก็นอนหลับปกติ จนไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยาม ผมฝันครับ ในฝันนั้น ผมฝันเห็นผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าขายกระทงตรงที่ต้นไม้ต้นนั้น แต่สภาพที่ผมเจอเธอในฝันนั้น คือเธอเปลี่ยนไปมาก จากสภาพที่ดูสวยงาม แต่ในฝันนั้น ผมเจอในสภาพที่มันน่ากลัว เหมือนตัวเธอขาวซีด และหน้าตาก็ดูแบบเหี่ยวๆ ลูกตาขาวทั้งลูกเลยนะครับ ไม่มีลูกตาดำ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ ก็ลองนึกถึงผีนางรำ มันลักษณะประมาณนั้นเลยครับ ในฝันนั้นผมเห็นว่าเธอมายืนอยู่ตรงหน้า แล้วเธอก็พูดกับผมว่า ขอบคุณนะที่ลอยกระทงให้ ตอนนั้นผมก็เลยสะดุ้งตื่นตกใจขึ้นมา มันก็เป็นเวลาเช้าพอดี ผมตื่นขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยเอาเรื่องที่ผมฝันนี้ไปเล่าให้กับแฟนฟัง จนกระทั่งพอผมเล่าจบ แฟนก็พูดกับผมว่า เตง เขาก็ฝันเหมือนเตงเลย มันน่ากลัวมากเลยนะ ตอนนั้นผมกับแฟนก็สับสนมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมฝันเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ ผมก็อยากจะรู้นะครับว่ามันคืออะไร ผมก็เลยชวนแฟนครับ กลับไปสถานที่ที่ผมซื้อกระทงใต้ต้นไม้ต้นเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมไปในตอนกลางวันนะครับ พอผมไปถึง ผมก็ถึงกับช็อกและตกใจมาก เพราะสภาพแค่ตอนกลางวันนั้น มันดูเงียบและมันเปลี่ยวมากๆ และต้นไม้ที่ผมไปเจอนั้น มันคือต้นไทรครับ ที่ตอนกลางคืนผมดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นต้นอะไร แต่พอตอนกลางวันผมถึงกับเห็นแล้วก็ตกใจมากๆ เพราะใต้ต้นไทรต้นนั้นมันมีพวกผ้าสีต่างๆ ที่เหมือนเขาเอามาผูก แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ มันมีพวกสารไม้เก่าๆที่ถูกทิ้งวางเอาไว้เกลื่อน ตอนนั้นผมตกใจมากเลยครับ ส่วนแฟนผมเนี่ยขนลุกขึ้นมาทันที ผมก็เลยเริ่มประติดประต่อเรื่องราว แล้วผมก็เลยลองเซิร์ชข้อมูลต่างๆใน Google ดูครับ แล้วผมก็รู้มาว่า ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นไทรที่มีอายุมานานหลายปีมากๆแล้ว และเหมือนต้นไม้ต้นนี้ แต่ก่อนนั้น มีชาวบ้านเขาก็ไปบูชากราบไหว้เซ่นไหว้ต่างๆ แต่เหมือนพอปัจจุบันมันก็เริ่มมีความเจริญมากขึ้น ผู้คนก็เริ่มไม่ค่อยที่จะเชื่อในเรื่องพวกนี้แล้ว ก็เลยมีการนำพวกสารไม้เก่าๆต่างๆไปทิ้งเอาไว้ และสภาพมันก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่อีก และผมก็อ่านไปเจอเหมือนกันครับ ว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทงของทุกๆปีนั้น ก็มีคนที่หลงเข้าไปซื้อกระทงที่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น เขาก็อธิบายละเอียดเลยครับ แล้วเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้น มันก็เหมือนที่ผมเจอทั้งหมดเลยครับ ผมกับแฟนนี่ขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับ และส่วนเรื่องราคาสิบสามบาทนั้น ผมก็ลองมานึกดูทีหลังแล้วนะครับ ผมนึกขึ้นได้ว่า เลขสิบสามนั้นมันเหมือนเป็นเลขอาถรรพ์ ที่เหมือนเขาเชื่อว่าเป็นเลขผีประมาณนั้น ด้วยความที่ผมกลัวแต่ผมก็อยากจะลองเหมือนกันครับ ผมก็เลยลองเอาสิบสามนี้ครับไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่า ในงวดนั้นผมก็ถูกรางวัล ถึงแม้ว่ามันเป็นเพียงรางวัลเล็กๆน้อยๆเพราะผมก็อ่านเจอเหมือนกันว่า มีคนเอาเลขพวกนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ มันมีทั้งที่ถูกบ้างและก็ไม่ถูกบ้าง แต่ในเลขที่ออกส่วนใหญ่นั้นมักจะมีเลขหนึ่งสามประกอบอยู่ด้วย ส่วนเรื่องผู้หญิงคนนั้น ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่า เขาอาจจะเป็นพวกผีสางนางไม้ หรือวิญญาณภูตผีต่างๆที่สิงสถิตอยู่ตรงบริเวณนั้น เหมือนวิญญาณพวกนี้เขาต้องการที่จะลอยกระทงเหมือนกัน เพราะในความเชื่อการลอยกระทงก็เหมือนการสะเดาะเคราะห์ เหมือนการปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกไป อันนี้มันก็เป็นความคิดของผมนะครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้น เพราะตอนที่ผมเจอเธอในฝันนั้น ผมก็คิดว่า เขาก็ไม่ได้ต้องการหลอกหลอนให้ผมกลัวหรอก เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่พูดว่าขอบคุณ ทีนี้แฟนผมก็พูดขึ้นว่า เด้ง คราวหลังนะ จะไปซื้อกระทงในที่เปลี่ยวๆอีกไหมล่ะ ผมก็เลยพูดขึ้นว่า ไม่เอาแล้วล่ะ พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใคร ที่จะไปลอยกระทงนั้น ควรสังเกตดูดีๆด้วยนะครับ ว่าคนที่ขายกระทงนั้น เป็นคนหรือว่าเป็นผีกันแน่ ขออย่าให้เจอแบบผมแล้วกันนะ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ถูกใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ